โอ้ยหนูรู้อยู่แล้วล่ะอยู่บ้านเอาได้เอากัน
พี่หมิวเป็นไงพระจันทร์หมีเลอะ
ไหนพระอาจารย์มีเลอร์
ไกลมาให้พอแล้ว
พระจันทร์หมีเลอะแบบนี้
ยา อุ้ยเหมือนอหย่างบางอย่างเลย
ปิดเอง
โอ
อุ้ยหนูก็เคยวาดเดพระอาจารย์นะ
้
พระจันทร์หมีเลอะ
เออ
โบนัสเอา
อืม
กันไกรมาเสียมพร้อมให้อันที่โฟกัสเนี่ย
เอาฟ้าให้ ไปว่าพระพระเมียกวนอิมต่อ
ก็เขียนเองแม่
เออ
อุ้ยอันเนี้ยพระอาจารย์จี้กง
เออ
อันเนี้ยพระโพธิสัตว์
อันนี้พระอาจารย์อันนี้
เออ
อันนี้พระแม่กวนอิม
อ่าโอเคอ่ะ
เดี๋ยวพระแม่กวนอิมหนาหนาไปยาซี่นะ
อ๋อเด็กๆทำ
อุ้ยอย่าลืมทาลิปให้เราน้ำเด้อ
หัวเรือนนี่มีหลายคนเด้อบอกไว้
ตารางสิบหน่วยงานค่ะสิบหน่วยงานของสถานธรรม
อ๋ออันนี้สถานธรรมส่วนรวมบ่แมันดิ
ซิงเซิงสิบหน่วยงานเด็กๆโอ้โห
ยายมาจะชอบใส่กางเกงอะไรอ่ะกางเกง
ก็เขาเขาเอิ้น
กางเกงผู้เฒ่า
เออกางเกงกางเกงที่มันเป็นลายๆอ่ะ
กางเกงแบบเสื้อหนังกระแหล่งอะค่ะ
เสื้อมากระแหล่ง
เอาก็เหมือนกระแหล่ง
นุ่งสินใส่เสื้อมากระเลงยัง
กระแหล่งกระแหล่ง ทำไมเรานอนดึกจัง บรรยากาศคือหนาวอยู่นะ
หนูนอนดึกตั้งแต่
เอออันนี้
เพลงม่วนมากเลยเนาะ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 
ไม่ต้องยง
อุ้ยเพลงเนี่ยม่วนเหมือนอันเข้าใจฟิลบ่
มันเป็นเพลง มันเป็น
แล้วเขาก็จะถือสร้อยไว้ตรงนี้
แล้ว
เนี่ย
อ่า
ก็ถือถุงจะสิ
แล้วเขา
เออถือถุงยังไงพระอาจารย์อ่ะ
อย่างเงี้ย
เออ
พระอาจารย์ขานของ
เขาเรียกเรียนรู้
ดอกบัวก็คือ
เออ
พอดีมาก
เออพระอาจารย์นั่งชันเข่า
เออพระอาจารย์สามารถนอนได้เลย
อืม
ไงแตงเป้งเลง
ดอก เออดอกฐานบัวพระอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
พี่เหมียว
ของจริงพระอาจารย์อาจจะใหญ่กว่า
แสดงว่า
สวยขนาดนี้ต้องติดไว้แล้วพี่หมิว
เก้าสั้นเลย
อ๋อเก้าชั้นอ๋อฐานบัวเก้าชั้น
ไอ้วาลานสั้นอะ
เออ
อุ้ยน่าจะหนู
มันมันมีเก่าสั่นใจเย็น
พี่เหมียวพี่เหมียวฟังหนูนะ
เออช่าง
หนู
เออ
เถอะ
อันอันเขาเอิ้นว่าอย่างก็
อันนี้วาดเองอืมศิลปะเป็นเลิศอืม
พี่หมิว
ไม่ใช่
เอิมอันนี้คนอาจจะอ่านไม่ออก
พระอาจารย์หมีเลอร์นะ
อันเนี้ย
อ่า
ยินดีต้อนรับก็คือเขียนหนูเขียนเอง
โอเคหนูติดนะถ้างั้นอ่ะ
แต่ว่ามัน.